สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทย จำกัด
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ backdrop ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันวันนี้เรามาพร้อมงานกับกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรครับ
แปดริ้วครับ
แปดริ้วเฮ้ยกลุ่มนี้เรา Scooter Rama เรายังไม่เคยไปเยี่ยมกันเลย
ครับผม
ไปเลยไปทางบางปะกงบางแสนไปเลย
เข้าในแปดริ้วไปเลยครับ
ยังไงแนะนำหน่อยกลุ่มแปดริ้วก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ต้องถามมาสเตอร์
มาสเตอร์ครับมาสเตอร์ครับ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับต้องแย่งกันพูดมาครับ
มาสเตอร์ครับก็กลุ่มแปดริ้วนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับกับทุกคนนะครับกับ Scooter นะครับแปดริ้วนะครับ ก็ที่ชื่อเสียงสูงคือวัดหลวงพ่อโสธรครับ
โอเคได้ครับ
แล้วก็วัดสมานครับ
โอ้โหขอบคุณมากแนะนำแหล่งท่องเที่ยวด้วยแล้วยังไงกลุ่มแปดริ้ววันนี้มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับมี
เจ๋งครับ
อ๋อทั้งเจ๋ง เจ๋งจริงๆเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพักกันจากตรงนี้แล้วขออนุญาตตามช่างเจ๋งให้ผมทีได้ไหมผม เขาไม่ทราบเขาดื่มเลยแล้วเขาเซแล้วหรือยัง เพราะว่าช่างเจ๋งเนี่ย ผมเคยไปสัมภาษณ์เขาผมรู้สึกว่านั่นแหละคือช่างที่ซ่อมแลมเบต้าได้ดีที่สุดในเมืองไทยแล้วถ้าถามผมนะ
เยี่ยม
สุดยอดใช่ไหมวันนี้ขอบคุณกลุ่มแปดริ้วมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับและนี่พริตตี้ของกลุ่มแปดริ้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ่ายรูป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 กันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน นี่เชิญด้านนี้เลยครับ น้องกบครับโอเคครับ โอเคครับชิดๆกันครับชิดๆกันแฟนเขาอยู่ตรงนู้นครับแฟนอยู่ตรงนู้นชิดๆกันโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
นะ
สำหรับ ชื่อรางวัลอะไร best seller ป่ะ
ขายดีที่สุด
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 ต้องถามก่อนน้องคนเนี้ยผมคุ้นเคยเขาเป็นอย่างดี
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ฉายาในวงการก็คือ
ผมอ้นทีวีครับ
อ้นทีวี ฉายานี้ได้มายังไงครับอ้นทีวีเนี่ย
ก็ผมขายรถแรมไปค่อนข้างเยอะส่วนมากที่ได้มาจะเป็นรุ่นทีวี175ทีวี200อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ประมาณ
เน้น
เน้นเลยเป็นที่มาที่ไป
เน้นรุ่นนิดนึง
ฮะแล้วฉายา best seller เนี่ยผมว่าถ้าทุกคนที่เล่นแลมเบต้าในบ้านเรานะไม่มีใครไม่รู้จักนะอ้นทีวีเนี่ย
ใช่ครับ
เชียงใหม่
นะ
พูดถึงเชียงใหม่แล้ว ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้
ร้านอะไรนะหมอ
ถ้าใครได้ไปเหยียบได้ไปเยือนที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยต้องร้านนี้เลย
ครับ
โอดี้คาเฟ่รีสอร์ทใช่ไหมครับ อยู่แถว ฟ้าห้ามเขาเรียกตรงเรียกว่าอะไรนะครับ
แถวนั้นเรียกอะไรครับอ้น
เขาเรียกว่าถนนเจริญราษฎร์
เจริญราษฎร์นะฮะ
แถวฟ้าห้ามฮะใกล้ๆนั้น
ข้ามสะพาน นวรัตน์ใช่ไหม
จริงๆเป็นถนน เลียบน้ำปิงฮะจากสะพานนวรัตน์มามุ่งหน้าขึ้นฟ้าห้ามฮะ
โอเค โอเค ยังไงนะครับไปเชียงใหม่มีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ตกแต่งสไตล์วินเทจเรโทร
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ครับผม
รถเก่ารถอะไรต่างๆอยู่ในนั้นเยอะ
ใช่
ไปเยี่ยมเยียนกันเชียงใหม่แล้วถ้าเรา Scooter Rama มีโอกาสเราจะไปเยือนกัน
โอ้ขอบพระคุณมาก
นะ
นะฮะ
ขอบคุณมาก
วันนี้ยินดีด้วยกับรางวัล
ครับ
best seller
โชว์หน่อย Best Seller นะครับ Scooter award
ครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับอ้นทีวีครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ครับผมครับ
เย้ครับ
ตอนนี้ขออนุญาตมาเดินชมรถในงานหน่อยหนึ่ง
นะ ลึกๆหน่อยครับหมอ
ลึกๆหน่อย สะดุดตาอยู่คันหนึ่งนี่จะหนุ่ม
คันนี้นะครับเป็นไฮเคน A0 นะครับล้อ8นิ้วคือผลิตตั้งแต่ปี55ลงไปนะครับ
ครับผม
จะเป็นลักษณะแฮนด์แป๊บแต่คันนี้นี่โดดเด่นสุดๆตรงนี้
sidecar
sidecar
อ่าฮะ
sidecar สไตล์เยอรมันนะครับสังเกตง่ายๆครับจะ ให้ sidecar ของไฮเคนเนี่ยจะเหมือนกับ sidecar ของ BMW
อ๋อตระกูลฝั่งเยอรมันเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ต้องบอกว่ารถลักษณะแบบเนี้ยคุณไม่ได้เห็นง่ายๆนะแต่วันนี้เราเจอนี่งานนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับโอเค ครับผม
ต่อคันต่อไปนะครับจาหนุ่ม
คันนี้นะครับ
สะดุดตากันมากเลย
ข้ามสายพันธุ์เลยนะครับ
ครับ
เป็นแรม4นะครับ racing นะครับวางเครื่อง KR หมอ
โอ้ข้ามกันอย่างนั้นเลยเหรอจาหนุ่ม
วางเครื่อง KR นะครับหม้อน้ำ
ผมนึกว่า 10 กว่าปีที่แล้วมีผมทำคนเดียว
<laughs> เฮ้ยรุ่นเดียว
ผมเจอเพื่อนแล้วผมเจอเพื่อนนะฮะ
วาง อันนี้นะครับวางเครื่อง KR เลยนะครับ
อ่าฮะ
racing เต็มรูปแบบนะครับ
อันนี้ดูจากแล้วน่าจะมาจากสำนักไหนครับจาหนุ่ม
น่าจะมาทางจากซี่อยุธยานะครับ
อ๋อ
สไตล์นี้เลย
โอ้โหสวยงามมากๆนี่ถ้าได้ลองจะได้รู้ว่ามันแรงจริงหรือเปล่า
นะ โอเคครับคันต่อไป
นี่อีกคันหนึ่งสะดุดตาเลยครับนี่ แลมหนึ่ง
คันนี้ลำหนึ่งนะครับมาเต็มเลยนะครับสะดุดตาที่ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ
อ่าฮะ โอ้โหเฮ้ยเราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้น่าจะหนุ่มไฟเลี้ยวบังลมเนี่ย
ใช่ครับผม
เป็นของแต่งหรือว่าของติดรถเนี่ยครับจะหนุ่ม
เป็นของแต่งครับ
อ๋อ
ทั้งดั้งปริงกันชนนะครับมาครบนะครับวินชิลครับ
โอ้โห
คันนี้ครบจริงๆนะครับเป็นแรมหนึ่ง
ถือว่าเป็นแลมหนึ่งที่โดดเด่นเลย
150 Li นะครับสวยมากครับผม
ในงานครั้งนี้ นี่นะครับ โอ้โหเจ้าหนุ่มเห็นแล้วคิดถึงรถเก่า
คันนี้นะครับที่สะดุดก็คือมาจากกลุ่มแรมมาเนียนะครับ เป็นแรม3 Li นะครับ150 cc นะครับแต่งเรียบๆนะครับสไตล์มอสดูดีเลยเรียบๆนะครับจากแรมมาเนีย
เรียบๆแต่ว่าแฝงลีลานะ
ใช่ใช่
หนุ่มดูจากสีสันหรือว่าอะไรที่เขาให้ไว้
ใช่ครับผมจากแรมมาเนีย
โหแล้วสภาพแบบว่าเก็บงานมาค่อนข้างเรียบร้อย
ครับ
จาหนุ่ม
เป็นไงหมอครับ
ผมเจอ 946
ชุบโครเมียมนะครับ
โอ้โหเฟี้ยวๆเลย
วันนี้เรารู้ว่าเงินครึ่งล้านทำอะไรได้บ้างก็วันนี้นะครับหมอ
สามารถซื้อคันนี้ได้
ใช่ครับ
หนึ่งคันเดียวด้วยนะ
946 โครเมียมหมอ
สุดติ่งจิงกะเบลเลยทีเดียว
ครับผม
แต่แอบสงสัยลุยมา
นะ
ยังไม่ได้ล้าง
ตากฝนนิดหน่อย
นี่ขนาดเลอะๆกลางๆนะ
ยังส่องประกายจับราศีขนาดนี้
มีออร่า
สำหรับคันนี้นะครับจากทีม racing นะครับที่เป็นตำนานอีกทีมหนึ่งก็คือจากทีม Thundercat นะครับคันนี้เป็นรถคุณ A นะครับเป็น small frame นะครับแต่งในรูปแบบของ 90 SS หมอ
อ่าฮะ
รถสนามกันเลยทีเดียว
ลวดลายสีสันเห็นแวบๆนี่ว่ารถทัวร์มา
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เฟี้ยวงานออกมาลงตัวจะหนุ่ม
จากกลุ่ม Thundercat นะครับ
เล็กๆ น่ารักแรงๆ
นะ
ตรงนี้เลย สีสันสดใสสวยสวยงาม
ใช่แล้ว โอเค ไปดูคันต่อไปดีกว่า คันนี้นะครับข้ามไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ PX หรือ Vespa เนี่ยเป็นเรียบๆนะครับ
นี่เจอ hand drop อ่ะ ใช่ไหมจะหนุ่ม
hand drop นะครับเป็นอันนี้เป็น
ปะ
UK style ครับหมอ
ฮะ
นะครับ hand drop racing กันเลยทีเดียว
โอ้โหนี่แล้วสีสันเขาใช้เป็นสีลักษณะกึ่งเกล็ดด้วยนะ
ใช่ครับ ก็คือประณีตประณีต
ประณีตประณีตประณีต
นะครับ จะบอกว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีนะครับสำหรับ PX นะครับที่ทำในลายลายสไตล์ UK แบบนี้นะครับ
งานละเอียด hand drop
ครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด